เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะและขอต้อนรับกุหลาบไฟสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวอันนี้รับบทเป็นตำรวจหนุ่มใช่ไหมฮะ
ครับผม
ชื่อ
ชื่อธีรทรครับ
ธีรธร
ธีรทรครับ
ในเรื่องต้องเรียกว่า
ผู้กองทีหรือไม่ก็พี่ทีอย่างเงี้ยครับ
เรียกผู้กองทีดีกว่า
ครับผม
ผู้กองที
ครับ
และนี่ล่ะซาร่า
สายลาค่ะ
ครับ
ย่อมาชื่อเพี้ยนมาจากชื่อจริงหรือเปล่า
ไม่ค่ะสายลาค่ะ
ไสลา
ใส่ลา
สายลา
ไสลาซาลาเล็กไสลาไสลาไม่แน่ใจนะ
เออ
ฮะใส่ลา
เป็นยังไงบ้างแสดงความยินดีเพราะว่าเรตติ้ง
ใกล้เคียงค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นละครเปิดเปิดวันแรก
ครับ
on air วันแรก
ใช่ค่ะ
เรตติ้งเป็นอันดับสองของช่องสาม
โอ้โห
วิธีใช่ค่ะดีใจมาก
ดีครับดีใจครับ
แสดงความยินดีด้วย
ค่ะฟังต่อฟัง
ดีใจครับ
จับมือ และจับมือ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะ เป็นอะไรก่อน
อะไรคะน้องกำลังดู
<laughs>
คือทำท่าแบบพร้อมจะเล่นคิวโม
นะฮะ
เขารู้วันนี้เขาเตรียมอะไรมาบางอย่างจริงๆก็คือแบบรอดูเต็มที่เลย
ครับ
อาร์ตเนี่ยมั่นใจอยู่แล้วไม่เคยใช้
นี่
stand-in
ครับ
เรื่องนี้ก็เหมือนเดิม
เรื่องนี้ใช้ cut เดียวฮะ cut ตอนเปิดตัวที่ที่ต้องตีลังกาตอนตอนที่ไม่ใช้สลิงนะครับเพราะว่า
เออ
ก็ตอนแรกก็อยากทำเองแต่กลัวกองต้องยกไปหลายเดือนนะฮะ
คือบาดเจ็บแล้วกองเดือดร้อน
บาดเจ็บแน่นอนเดือดเดือดร้อนแน่นอนครับถูกเดือดร้อนแน่นอนครับเดี๋ยวเดือดร้อนครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ เดี๋ยวก็เดือดเดือดร้อนนะเถอะ แต่ว่าโดยรวมเล่นเองหมด
เล่นเองหมดเลยครับ
บาดเจ็บอะไรบ้างไหม
ก็มีตามเนี่ยครับจะเป็นแผลตามอย่างเงี้ยครับเป็นแผล
นี่ดูนะฮะ
นี่มีรอยอยู่เลยค่ะ
จะเป็นรอยจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมดูนะฮะร่องรอยนี่ถ้าถอดเสื้อจบเลยฮะ
นะฮะ
บาดแผลเต็มหมดเป็นรอย
จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตามหัวเข่าตามหน้าแข้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนแบบพลาดบ้างเจ็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วนี่ล่ะ ไปทำเจ็บบ้างเปล่า
กล้าใช่ไหมคะ เอ่อหนูจะทำคนอื่นค่ะคนอื่นเจ็บ
ไสลา
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะแบบเหมือนแบบยั้งไม่ได้ยั้งไม่อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะคอยแบบเพราะเราเล่นบูมาหลายเรื่องเราก็จะคอยแบบเอาตามแบบที่มันเป็นกล้ามเนื้อรับเขาอะไรเงี้ยครับ
<laughs> แต่หนูก็มีเจ็บเหมือนกันค่ะ ใช่
ฮะ
ครับมันจะไม่เจ็บถ้าเกิดเอาสันกระดูกรับเนี่ยมันจะเจ็บ
บางทีแบบบูจนไม่มีแรงอะค่ะเพราะว่าบางทีบูทั้งวัน
ใช่ครับ บางที
บางฉากมีบูทั้งคืนเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วทราบบางทีก็ทรงตัวไม่อยู่บ้างหรือว่าแบบอ่อนแรงบ้าง
ครับ ซาร่านี่ถ่ายวันเดียววันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงและอีกวันหนึ่งต้องมาเจอผมแล้วอยู่เข่าเขียวมากบอกซาร่าไปทำอะไรมา
ใช่ก็บูฉากหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขียวปีเลย
หนูล้มแล้วเพิ่งมาดูตอนแบบตอนเปิดกองว่าซาร่าล้มแรงมาก
ใช่
แบบเหมือนแบบเตะแล้วมันมันลื่นนะครับใส่รองเท้าแล้วด้วยฝุ่นด้วยสถานที่อะไรเงี้ยครับ
ตั้งหลักไม่ดีค่ะ ค่ะ
บูเรื่องแรกหรือเปล่าจ๊ะสำหรับน้องซาร่า
อันนี้เป็นเรื่องที่สองค่ะเรื่องแรกคือรหัสทรชนแต่เรื่องนู้นจะเป็นบูปืนซะส่วนใหญ่
และนี้
อันนี้บูด้วยร่างกายไม่แทบไม่ได้จับปืนเลย <laughs> ร่างกายขึ้นสลิงตีลังกาโหนอะไรพวกนี้ทั้งหมด
ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นนี่แหละฮะ
ที่ยากๆ
เห็นว่าเป็นแนวบู๊อีกแนวหนึ่งสำหรับแฟนช่องสามแล้วปรากฏว่าคนเริ่มติดใจ
ครับ ใช่ครับผมว่า
ค่ะ
เป็นแนวที่ช่องสาม ยังยังเป็นแนวใหม่ของช่องสามครับแล้วก็เป็นการตัดต่อที่แบบ
ใหม่ ใช่ค่ะ
production ทางทีมเนี้ยชำนาญการทางด้านนี้ใช่ครับแล้วก็เอามาทำให้แฟนช่องสามซึ่งอยากดูละครแนวนี้ได้ดูครับ
professional ใช่
ให้ลองลิ้มดู
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
ว่าชอบไหม
ใช่ครับ
ปรากฏว่าออกอากาศตอนแรกคนชอบ
ใช่ครับชอบครับ
เจ๋งมากคือจริงๆออกแค่อาทิตย์เดียวคนก็จำได้เร็วมากอะค่ะแล้วก็อยากจะดูตอนต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แบบเหมือนแบบการตัดต่อเขาลุ้นลุ้นลุ้นมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแนวเขาเรียกว่าแนวการทำละครแนวบู๊แบบนี้
อ่ะ
มันเป็นมันเป็น signature เลยลายเซ็นเขาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนเริ่มชอบแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าเจ็บตัว
โอ้โหเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะ
เจ็บหนักๆอะเรื่องธรรมดาเลยฮะ
คือแนวนี้ต้องเจ็บตัว
แน่นอนค่ะ
รวมถึงวิธีการถ่ายยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เหมือนกัน
โอ้โหใช่ครับ
ถ่ายไม่ง่ายค่ะ
นี่ผมโกรธนะคุณน้องใช่ไหมผู้จัดอ่ะ
ครับ
น้องพรสุดาใช่ไหม
ครับได้ครับ
ใช่ค่ะ
คือทำกับอาร์ตทำไปมาทำกับน้องซาร่าได้ยังไง
อ๋อ
ปรากฏว่าเรื่องนี้ซาร่าโดนหนักกว่าผมอีกฮะเรื่องนี้ใช่ครับ
ใช่หนูโดนหนักกว่าค่ะ
งั้นพี่เรามาเป็นสตันให้ซาร่าเขาดีกว่า
ไม่มีทาง
ใช่ครับ
แต่พอออกมาเห็นแล้วหายเหนื่อยค่ะ
ไม่มีทาง
ใช่ครับ
หายเหนื่อย
เห็นแล้วหายเหนื่อย
ฮะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะละครนี่มันไม่ใช่แค่บู๊อย่างเดียวนะ
ครับผม
ค่ะ
ได้ข่าวมีตาที่สาม
ใช่ค่ะเอ่อสายลาจะเป็นผู้ถูกเลือกเป็นผู้หญิงเป็นผู้ถูกเลือกจะมีตาที่สามเหมือน
ใช่ครับจะมีเกี่ยว
ไหนอ่ะ
อ่ะตอนนี้ไม่มีอันนี้เป็นซาร่าอยู่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> สายลาจะมีค่ะซึ่งตาที่สามเนี่ยจะเป็นสามารถเอิ่มปล่อยพลังได้รักษาคนป่วยได้ค่ะแล้วก็จะมีเนตรอัคคีที่ปล่อยเป็นไฟออกมา
ครับ ฮะ ครับ
อืม
ได้
รักษาคนป่วยด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเป็นเนตรอัคคีด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแนวนี้คุณเอกราชเลยฮะ
อันนี้แนวไซไฟเหมือน X-Men แล้วเนี่ย
แนวไซไฟเลย
นะคะ
มาเลยเชิญฮะ
โอ้โห เออ
คุณมาใกล้ๆหน่อยฮะ
ไม่ผมกลัว
คุณจะกลัวอะไรซาร่า
เห็นเห็นฟุตรัดน้องพื้นฐานนี่
เนตรภาคี
นั่นไง
โอ้โห
ครับผม
เตะแบบแมทริกด้วย
ไม่ผมจะบอกว่าคุณเอกราชแกทำมานานแล้ว
ครับ
ทำอะไร
เหรอคะ
ดูนั่นดิ
ผมโดนกระทำแล้วมากกว่า
อ๋อนี่เป็นพี่ชายเหรอฮะเป็นพี่ชาย
เป็นพี่ใส่ลา
ซาร่า
เขามีมานานแล้วฮะ
พี่ชายที่หายไป
ท่านผู้ชมฮะ
ใหญ่พี่ถอดเสื้อนะ
ฮะ
ยังดูไม่ออกเหรอ เขาปล่อยแสงมานานแล้ว รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้พี่อยู่เสมอ
ครับ
อื
อ่ะ
ม
เวลาพี่เหนื่อยเนี่ยพี่จะมาถึงพี่ดุย
เออ
อ่า
ปล่อย
ผมเหนื่อยแล้วก็
ปล่อยแสง
ปล่อยแสง
ครับ
นะฮะ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วยังไงอีกมีอะไรสนุกสนานตื่นเต้นอีกที่เราถ่ายกันมานี่กี่เดือนถ่ายกี่เดือนซาร่า
ก็ ประมาณหกเดือนได้ค่ะ
ครับใช่ครับ
ก็อาทิตย์แรกที่คนเห็นบอกว่าเอ้ยทำไมบูเยอะจังเลยแล้วหลังจากจะได้เห็นอีกไหมคือจะได้เห็นอีกทั้งเรื่องแบบจัดเต็มแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีบูที่หลากหลายด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ
ครับ
แต่มีหวานหวานมีอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
้แล้วอาร์ตล่ะ
เดี๋ยวมีหวานครับธีรทรนี่จะเป็นผู้ชายค่อนข้างแบบขี้งอนเนี่ยเพราะว่าเป็นเป็นผู้ชายที่ที่บ้างานแล้วแต่เป็นความรักเนี่ยจะเป็นความรักครั้งแรกกับไซลาพอเห็นแล้วชอบเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่า
ก็จะค่อนข้างแบบเหมือนมีมุมงี่เง่าของธีรทรก็จะแบบคอยงอนนู่นงอนนี่ก็จะเกิดเรื่องราวขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋องอนขี้งอน
อืมกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
งอนขี้งอนครับธีรทรเป็นคนขี้งอน
แล้วเป็นยังไงสายดาทำไงตบ
เออสิ่งที่สายลาจะแข็งแข็งหน่อยคือเขามีภารกิจที่เขาต้องต้องทำให้เสร็จอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็มีน้องมีชีวิตชีวิตของครอบครัวที่ค่อนข้างจะดราม่านิดนึงที่
ส่วนใหญ่ไซลาก็ ใช่ครับ
อื
เขาต้องไปดูแลต้อง take care อะไร
ม
ใช่ครับแล้ว
เงี้ยเรื่องความรักเขาพยายามจะพักเอาไว้ก่อน
ใช่ครับแล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนกับคำสอนของ
ค่ะ
อืม
อาจารย์เขาที่เป็นพูดพูดขาวอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะคอยแบบประมาณแบบถ้าเกิดมีความรักวิชาเขาจะ
ครับ
drop ลงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับครับ
อ่ะ คือวันนี้ผมเกรงใจน้องซาร่านะฮะแต่คุณ
ครับ
ค่ะ
อาร์ตมาไม่ได้เลย
ครับ
ขอเตือนตัวแทนคุณเอกราช
เฮ้ยไม่ไหวมั้ง
เดี๋ยวโบสักเล็กน้อยมาพี่
นั่นแหละ
ครับ
เชิญค่ะ
เชิญเลยฮะอาร์ตจะนั่งอะไรเขาเตะไหมฮะ
ไม่ครับก็อันนี้ก็จะเป็นแบบประมาณแบบเหมือนกับเวลา
อ่าแล้วหลบออกมา
แต่อันนี้ต้องต้องอาศัยการฝึกสอนนะครับอันนี้ก็ต้องอาศัยการฝึกซ้อมแบบประมาณ
ฮะ
ตรงไหนก็ได้ค่ะกระจัดกระจาย
แบบถ้าเกิด สมมุติว่าเวลาโดนเราโดนเราโดนผู้ชายกระชากนะครับโดนกระชากนะครับ
ฮะ
เมื่อไหร่ที่เรากระชากปุ๊บถ้าไปทางสี่มืออันนี้เป็นสี่นิ้วถูกไหมครับแรงเขาจะเยอะ
ฮะ อ่า
ถูกไหมครับ
ฮะ
ถ้าอันนี้มันนิ้วเดียว
อ่า
ครับถ้าหนูอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ไป
ฮะ แต่ละสะบัด
แต่ถ้ากระชากสวน
อ๋อกระชากสวน
ก็เนี่ยครับมันคือมันคือมันคือ
อ๋อด้านหนึ่งที่มีนิ้วน้อยกว่า
เทคนิคเทคนิค
ช่องว่างเทคนิคคือมันคือแบบเหมือนอาคิโดอะครับมันเป็นเป็น
อืมอืม
กระชากสวน
อืม
แล้ว ต่อจากเนี้ย ผมแนะนำให้ไปให้เร็วที่สุด <laughs> ไม่สมควรจะสู้
วิ่ง
พอหลังจากนั้น
เขาอาจจะตามเราทันหรือถ้าสมมติปุ๊บ ปึ้งปั้งแล้วก็ไปเลย
ถ้าผู้หญิงดูอยู่ได้ใช้ประโยชน์
ครับ ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับ
ให้คิดถึงการหลุดออกจากมือเขา
ใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นไปไม่ได้มันเป็นหลักที่มันแบบเนี่ยตันตันแน่นอนครับเพราะว่าทางนี้ตันสี่นิ้วแข็งแรงกว่าแน่นอนนิ้วโป้งยังไงก็อ่อนแอกว่า
คือสะบัดอย่างนี้เนี่ยยังไงก็ไม่หลุด ฮะ ฮะ เออ
กระชากยังไงก็มาครับยังไงก็หลุด
อ๋อ และอืมอืม
ใช่ครับ
นี่ฮะนี่ได้สอนด้วยน้องไบร์ท
ฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
หลุดแล้วก็ไปเลย
หลุดแล้วทางที่ดีไปให้เร็วที่สุด
อย่าพยายามที่จะเยอะ
<laughs> อย่าใช่ครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะโดนเหมือนแบบโดนโดนกอดโดน
และ อ่าดูแล้ว
โดนกอดโดนโดนแบบกอดกอดอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้อ่าทำไง
พยายามตั้งสติให้ดีๆแล้วหานิ้วใดนิ้วนึงจับให้แน่นๆเลยนะครับจับแล้วบิดออก
นิ้วเดียว
นิ้วเดียว
นิ้วเดียวพอครับเมื่อไหร่ที่จับจับจริงๆถ้าเกิดเราแรงแรงเราน้อยกว่าอยู่แล้วผู้หญิงใช่ไหมพยายามนิ้วเดียวเนี่ยแล้วบิดออกบิด
ล่อนิ้วเลยว่างั้นเถอะ
บิดออกให้เร็วที่สุด
แล้วก็หมุนไป
แล้วมันก็จะเนี่ยนิ้วมันอ่อนแออยู่แล้วฮะ
นิ้วถ้าไปทั้งมือเราสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้แน่นอนครับ
ให้เล่นนิ้ว
ใช่ครับ
โอ้ โอ้ขอบคุณมากครับพี่
นิ้ว ครับผม
ว่างเมื่อไหร่มาฝึกผมหน่อยฮะ
ได้ครับเนี่ยครับขอบคุณครับ
คือผมมักจะโดนผู้หญิงทำร้ายอย่างเงี้ยผมก็ต้องใช้นิ้วเดียว
ครับผม
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ้าวซาร่า ไม่ได้แสดงหรอกแต่
ค่ะ
ครับ
ว่ามาเรื่องเล่าเช้านี้มันเป็นประเพณีต้องมีอะไรเล็กน้อย
ฮะ
ค่ะ
นะอุ้ยปิดอ่าวพร้าวนะฮะข้ามน้ำมันทะลักขาดทรายเป็นสีดำยาวสี่ร้อยเมตรท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้า
ครับ ครับ
ทีนี้ บทดุเดือดหน่อย
ค่ะ
หรือยังไงเนี่ยซาร่ามีลงมือกับอาร์ตบ้างไหม
เราก็จะมีบูกันนิดหน่อยเนาะ
บู๊กันครับมันจะมีบู๊กันครับมาบู๊กันแบบ
เหมือนลองลองลองกันว่าต่างคนต่างแบบมีความสามารถกัน
เหมือนลองเชิงเหมือนลองเชิง
ไม่ต้องลงมือแต่ว่าลองแสดงบทสักเล็กน้อยแบบโต้ตอบกันหรือหนังนี้ละครในที่พูดน้อย
ขนาดไหน เออแบบก็พูดเยอะด้วยค่ะ
ก็พูดเยอะเลยครับ
ยังไงลองดูซิลองดู
บูเยอะด้วย
action
โอ้ไม่อะไรอ่ะ
ถ้ามีบทนี้เลยอะไร
เออ
ไม่ไม่มี
เออไม่มี ก็ประมาณแบบประมาณแบบ อะไรแบบ
อ่า
อะไรทำให้คุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้แบบเป็นวิชาอะไรอย่างเงี้ยครับอืมอะไรอย่างเงี้ยอือฮึ
อื ม ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมนะ
ครับ <laughs> ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมมา
ผมอย่างนี้แหละเซอร์ไพรส์แต่ว่าเห็นความน่ารักอีกบทบาทหนึ่ง
ตกใจเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ติดตามได้ทุกวันพุธกับพฤหัสบดีนะฮะ
ครับ
แล้วผมบอกเลยนะฮะอาร์ตก็คงบอกได้ซาร่าก็คงบอกได้ว่าถ้าท่านเผลอตอนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ท่านจะตามไม่ทัน
ใช่เลยค่ะ
ตามไม่ทันครับเพราะว่าเรื่องกระชับแล้วก็ตัดต่อเร็วมากครับแต่เขาเป็น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เขาเป็น professional ทางด้านแบบตัดต่อแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็แบบตอนช่วงเบรกเนี่ยสังเกตได้จะมีการแบบลุ้นระทึกว่าเบรกต่อไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากจะดูต่อไป ไม่มีตัวอย่างให้ดูด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อืมอ่ะซาร่าฝากอะไรคนดูเป็นตัวแทนกุหลาบไฟ
ค่ะก็ขอฝากละครเรื่องกุหลาบไฟด้วยนะคะก็เป็นละครแนวบูแบบจัดเต็มจริงๆอันนี้คือทุกคนคงได้เห็นตัวอย่างของอาทิตย์แรกไปแล้วว่าตั้งแต่เปิดมามันก็บูหนักขนาดไหนตอนจบเนี่ยก็ได้เจอบูสวยๆแล้วก็จะมีเรื่องราวเข้มข้นเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ฝากด้วยนะคะวันพุธพฤหัสค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
และขอแสดงความยินดี
ครับ
แล้วก็ฝากท่านผู้ชมติดตามนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูภาพโรงเรียน
ฮะ
เป็นคิววูเหมือนกัน
ครับ
โรงเรียนที่แม่สอดมีท่านผู้ชมอีกท่านมีตำรวจส่งภาพอีกมุมหนึ่งของอาคารโรงเรียนที่พัง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เพราะดินถล่มนะฮะเอาดูภาพพร้อมกันปิดท้ายนะฮะ
โรงเรียนบ้านพะเดะ
ครับ
อ่า
ตั้งหัวไว้เลยนะฮะดูฮะ
นี่โรงเรียนบ้านพะเดะค่ะ อันนี้เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะคะนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปตอนเช้า
โอ้
โอ้ย
อันนี้ภาพที่นำเสนอไปเช้าและนี่คืออีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะฮะ
นี่นะคะพังลงมาแบบนี้เลย
อ๋อ
โอ เอ็ม จี
อ๋อ อ๋อ
เอาละครับเรื่องเล่าเช้านี้และกุหลาบไฟลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ะ
ะ